สวัสดีครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบพี่พบน้องอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้จะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ เนี่ย ไว้หดผักหดหญ้าไปนะพี่น้องเนาะ เป็นประโยชน์กับผักพืชผักนะครับ เฮ็ดให้พืชผักโตไวนะครับ แข็งแรงนะครับ มื้อนี้นะครับ ส่วนประกอบที่จะเอามาใช้ในการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หลักๆก็มีหนึ่งนะครับ ไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ มื้อนี้จะใส่ไข่ไก่สองฟองนะครับ เพราะว่าเตรียมน้ำมา 12 ขวดนะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำปลานะครับ หรือว่าถ้ามีพวกกะปิก็ใส่นำกันได้นะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ น้ำนี่นะครับ ที่จริงก็ใส่ได้ทุกน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเป็นน้ำจากธรรมชาติ อันนี้เอามาจากบ่อน้ำนะครับ จากสระนะครับ เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ แต่ว่าถ้ามีคลอรีน มันอาจจะบ่เป็นนะพี่น้องเนาะ ครับ แต่ว่าคันจะให้ดีก็คือเป็นน้ำบ่อนะครับ น้ำบ่อจากธรรมชาติที่เกิดจากการพักน้ำนะฮะ มันจะได้มีพวกจุลินทรีย์ที่สามารถเจริญเติบโตนะครับได้ พวกนี้ก็เป็นอาหารของมันซื่อๆนะครับเนาะ นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำนะครับ ไข่พี่น้อง ก็ตอกไข่ใส่เลยครับ ตอกไข่ใส่นะครับ ผมใส่ไข่สองฟองนะครับ ไข่สองฟอง เอาเปลือกเอาหยังใส่นำก็ได้ แต่ว่าบ่มีเวลาครับพี่น้องนะ ก็เอาแต่เนื้อไข่ ไข่สองฟองครับ ผงชูรส ผงชูรส 2 ช้อนนะครับ ผงชูรสก็ 2 ช้อนครับ ก็ใส่ไข่สองหน่วยกับผงชูรส 2 ช้อนนะครับ สองนะครับ น้ำปลาครับ น้ำปลา น้ำปลากับ 2 ช้อนคือกันพี่น้องนะครับ น้ำปลาแท้นะครับ เป็นน้ำปลาแท้ หนึ่ง สอง พี่น้องครับ หลังจากนั้นเราก็คนครับ คนให้มันเข้ากันพี่น้อง อันนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับเนาะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ คือจั่งซี้ครับ คือในน้ำที่มาจากธรรมชาติเนี่ยนะครับ มันจะมีจุลินทรีย์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเราเอาอาหารเนี่ยครับ นี่คืออาหารของมันนะครับนะ ใส่เข้าไป คือเลี้ยงให้มันขยายพันธุ์ ขยายได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะครับ แล้วแต่จุลินทรีย์ที่มันมากับน้ำนะครับเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี เราจะเห็นจะมีสองสีครับ อาจจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับเนาะ มันก็เป็นอันเดียวกันแล้วครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากเข้ากันแล้วนะครับ เราก็เอาส่วนประกอบเนี่ยฮะ ใส่ลงไปในขวดนะครับเนาะ นะครับ ผมจะใส่อันละช้อนก่อนนะครับ ใส่อันละช้อนก่อน ครับ ครับ ใส่ไปนะครับ ครบทุกขวดนะครับเนาะ ครับ โอเค มาเรื่อยๆ ครับ หน่อยหนึ่ง ขวดใหญ่จักหน่อยครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับ เติมนิดนึงครับ ก็มันขวดใหญ่นะฮะ จะได้พอเพียงนะครับ นี่ก็ไล่ใส่ทีละเล็กอันละน้อยพี่น้องนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ขวดใหญ่ก็ใส่เพิ่มอีกนิดนึงพี่น้อง ในขวดใหญ่ๆ นะครับ โอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ตากแดดได้พี่น้องนะครับ ตากแดด เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ การเจริญเติบโตต้องอาศัยแสงแดดนะครับเนาะ นะครับ มันมักแสงแดด เราก็เอาตากแดดไว้นะครับ ประมาณ 15 วันพี่น้องนะครับ ถ้ามันเป็นมันก็จะเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับเนาะ นะครับ ถ้าบ่เป็นเลยมันก็จะเป็นสีขุ่นๆ แบบนี้ฮะ แสดงว่ามันเน่านะครับ เพราะมันบ่เป็นนะครับ จุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ อาจจะหลายปัจจัยเนาะนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็น เป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับ ตามแต่จุลินทรีย์ที่มันมากับธรรมชาตินะครับ มากับน้ำ ครับผม อันนี้ก็เอาประโยชน์ของมันก็คือเอาไปนี่นะครับ รดผักนะครับ ทำให้พืชแข็งแรงนะครับ ฮากมันสิแข็งแรงครับ ฮากพืชจะแข็งแรง เฮ็ดให้ฮากพืชเนี่ยหากินเก่งนะครับ หลักการก็คือทำให้รากพืชแข็งแรงนะครับ แล้วก็พืชจะหาอาหารได้เก่งนะครับ เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็รวดเร็วนะครับเนาะ นี่คือหลักการของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับ เอาไปเฮ็ดใช้ในครัวเรือนได้พี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ ครับ เรียบร้อย เฮาก็เขย่าทีหนึ่งพี่น้อง เขย่านิดนึงครับ แล้วก็นี่ฮะ ซันไว้อีกทีแล้วพี่น้อง ตากไว้ ตากไว้ประมาณ 14-15 วันนะครับ ก็จะสามารถเอาไปใช้เป็นวัตถุนะครับ ในการบำรุงพืชได้พี่น้องนะครับ ตากแดดไว้นะครับ พอมันมักแดด ตามชื่อเลยครับ สังเคราะห์แสงนะครับ มันก็ต้องใช้แสงแดดในการเจริญเติบโตนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับ โอ้ อันนี้มันหัวจักหน่อยพี่น้อง รู้สึกว่าจะหัว เดี๋ยวขอเปลี่ยนขวดใหม่ โอเค เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องที่สนิทครับผม สวัสดีครับ